เซอร์ไพรส์กันทั้งงาน เปิดตัวคู่รักของวงการอีกคู่ ด้วยพระเอกนางร้ายค่ะ เป็นที่ฮือฮาอยู่ไม่น้อย เมื่อคู่รักใหม่อย่างวรากร สวัสดิ์กร และไอซ์อธิชนัน เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยในวันเกิดของเธอที่ 29 พฤศจิกายน 2566 โดยเธอนั้นได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวในส่วนของคนจัดการทุกอย่างต้องยกเครดิตให้กับคนนี้เลยค่ะ ซึ่งขอบคุณสำหรับทุกอย่างไม่คิดว่าจะให้เยอะขนาดนี้มันน่ารักมากๆ ชอบมากๆ มีความสุขมากๆ และเนียนมากๆ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แอบโทรหาเบอร์คุณแม่จองร้านอาหาร นัดกับเจจัดการเรื่องลูกโป่งแต่งห้องให้เป็นธีมเอเรียลที่ชอบ แอบนัดเพื่อนมาเซอร์ไพรส์แล้วก็ขับเอาเค้กมาให้คุณแม่ไว้ให้อีกน่ารักที่สุดค่ะ เมื่อล่าสุดนั้นทั้งคู่ได้เปิดอาหารร่วมกันในย่านพระราม 9 พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์เรื่องหัวใจอีกด้วยว่าเราคบกันด้วยความเข้าใจ ถ้าคนอยากให้เราจะหาเวลามาเจอกันจนได้ 20 นาทีคุยกันแล้วแยกย้ายก็เคยมีนะ ถ้าเราอยากเจอใครจริงๆ 10 นาที 20 นาทีเราก็อยากเจอค่ะ